สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาทักทายนะครับ ยามค่ำคืนหลังจากเลิกงานเลิกการ ทักทายเพื่อนๆนะครับชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้บ้างนะครับแชร์ด้วย แชร์ถึงโลกพระจันทร์เลย เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเวลาเราลงคลิปทำคลิปอะไรแบบนี้ครับเหรียญช่องใครนะครับที่ไม่ค่อยขยับนะครับหรือว่า ยอดวิวของเราเนี่ยครับมันน้อยนะครับ ช่องเราไม่ดังไม่ คลิปไม่มีคลิปปังอะไรแบบนี้ครับ ส่วนผมก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทำตอนแรกคลิปมันน้อยครับก็ แล้วช่องเราไม่ดังมันก็เลย เหรียญมันก็ช้านะครับเอื่อยเอื่อยเอื่อย นี่หลังตอนหลังๆเนี่ยพักหลังๆเนี่ยผมจะอัดคลิปลงบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คลิปช็อตคลิป ยาวนะครับ คลิปพูดทักทายกับเพื่อนมั่งอะไรมั่งแบบนี้ ก็ เหรียญก็เริ่มขยับดีนะครับ ผมว่าเพื่อนๆทดลองอัดคลิปดูนะครับลงให้เยอะให้บ่อยนะครับ วันเว้นวันก็ยังดีแต่ว่าช็อตนะพยายามลงทุกวันนะครับอะไรก็ได้ ผมเห็นเหรียญผมเดือนที่แล้วนะครับก็ขึ้นขยับดีนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับมันไม่ใช่เทคนิคหรอกแต่มันความ สังเกตมากกว่านะครับก็ ความขยันเขาอาจทาง YouTube อาจจะมองเห็นว่าเรา ลงคลิปบ่อยนะครับแล้วก็คลิปเราไม่ค่อยปังอะไรแบบนี้เหรียญก็ขยับดีนะครับขยับ ผม ทำเดือนที่แล้วก็ได้หลายเหรียญนะครับ มันก็ไปเรื่อยๆว่าช่องเรามันไม่มีคลิปปังอย่างเขานะครับ ก็สะสมไปเรื่อยทีละเซนสองเซนปกตินะครับ จะดังเปี้ยงป้างคงไม่ละเพราะว่าทำมาหลายปีแล้วมันก็ไป อย่างกระเต่าไปเรื่อยเปื่อยไปนั่นแหละ แบบเพื่อนๆก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรมาพูดมากหรอกก็ทักทายนะครับคิดถึงทุกคนก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปพูดมา 2-3 วันแล้วนะครับก็เลยมาแนะ แนวดูครับมันไม่ใช่แนะแนวหรอกก็คือมันไปตามนั้นละลองดูก็แล้วกัน เพื่อนๆลองทำดูก็แล้วกันนะครับว่าเหรียญจะขยับดีไหมนะครับเหมือนช่องผมไหมครับ ของช่องผมมันวิวมันน้อยมาก ปล่อยคลิปไปก็มี20วิว30วิวนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปผมไม่ได้มีเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับมันก็เลยไม่ปัง เหรียญก็ขึ้นช้าผมก็เลยลงคลิปบ่อยๆลงไปเรื่อยๆนะพูดทักทายกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย ก็เลยทำให้ เหรียญขยับดีนะเพื่อนๆลองทำก็ได้ช่องไหนที่ว่า คลิปวิดีโอเรามันยังน้อยนะครับไม่เหมือนช่องใหญ่เขาช่องใหญ่เขามีวิดีโอเป็นหมื่นนะครับ เขาก็เลยมีเงินเข้าอยู่ตลอดทีนี้ของเราเนี่ยมันแค่หลักพันนะครับ คลิปวิดีโอบางคนก็พันกว่า 2,000 แบบนี้มันน้อย เพราะว่าถ้าวิดีโอเราเยอะนะครับ ก็มันก็จะมีวิวเข้ามาทุกวันนะครับ วิวก็จะหลายคลิปนะครับรวมๆกันก็ได้เพื่อนๆก็ทำตามนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมา นำเสนอมากแต่ว่าลองสังเกตดูนะครับผมก็ลองสังเกตแล้วก็ เอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับพยายามลงคลิปนะครับ Shorts ก็มี Shorts เนี่ย วันละ3คลิปแล้วก็พยายามอัดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ลงทิ้งช่วงไปนะครับลองดู ว่ามันจะยังไงนะครับของผมบางทีก็มีหลักพันบ้างอะไรบ้างแบบนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ถึงหลักหมื่นนะครับคลิป Shorts ก็ไม่ถึงหมื่น แต่ว่า ถ้าหลักพันมันก็เหรียญก็ขยับดีนะครับก็เพื่อนๆลองทำดูแล้วกัน มันมีแหละ Shorts นะ ช่วงเนี้ยคนหันมาทำ YouTube เยอะนะครับเพราะว่า ทางคลิปเดียวนะมันคนมันผ่านยากเขาก็เลยก็ ทิ้งกันไปเยอะแล้วครับก็มีคนเล่นอยู่บ้างแหละหวังสู้ๆก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมก็ทำไปอย่างนั้นแหละเรื่อยเปื่อยนะครับก็ เรื่อยๆนะครับช่องมันก็ไม่ได้ดังมากคลิปก็ไม่ปังมากเหมือนทาง YouTube เหมือนกันนะครับพอๆกันแต่ว่า ไอ้ Facebook เนี่ยมันส่วนใหญ่มันก็จะดีนิดนึงตรงที่ว่าคนมันเล่นเยอะนะครับก็คลิปมันก็จะได้ดีกว่า ทาง YouTube หน่อยนึงนะครับแต่ว่าเหรียญอะไรมันก็ยิ่งยากนะครับกฎเกณฑ์เขาเยอะก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะนำมาบอกกล่าว นะครับลองทำดูนะครับตามที่ผมพูดนั่นแหละผมก็ไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกใครคิดถึงก็ทักทายมาเข้ามาชมช่องก็ขอบคุณนะครับขอบใจทุกๆคนแต่ว่าอย่ามาเยอะนะ <laughs> มาคลิปเดียวพอ <laughs> ขี้เกียจ <laughs> ผมก็พยายามช่วยเพื่อนหมดแหละครับมีกี่บ้านกี่อะไรผมก็กดให้ใครมาผมก็กดกดกดนะ แต่พักนี้ผมไม่ค่อยขยันสร้างบ้านรองขี้เกียจ เบื่อ งานเยอะด้วย ก็เลย ทำเรื่อยๆนะครับก็ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ จะถามช่องครูโยเนี่ย ทำไมคลิป Shorts ปิดคอมเมนต์ตลอดเลยแบบนี้ผมก็ขาดทุนเลยผม คอมเมนต์ไม่ได้ เปิดเลยคอมเมนต์อ่ะกลัวเพื่อนว่าไง ฝากไว้ครูโยเปิด คอมเมนต์คลิป Shorts ด้วย เราเข้าไปดูเยอะ จะคอมเมนต์ไม่ได้ปิด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไรก็จะมา บอกกล่าวเล่าสิบกัน ลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีตังค์ใช้ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ